안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ป๊อปป๊อปนะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆในวงการ K-POP กัน คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนี่เลยกับยอด Pre-order ของ Girl Group นะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย Girl Group มีการคัมแบ็กกันหลายวงเลย ยอด Pre-order อัลบั้มเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับกันไปบ้าง เพราะว่าปีทองปีนี้เนี่ย Girl Group คือมาแรงจริงๆ ยอดขายก็ดี ยอดชาร์ตก็ดี ยอดดิจิตอลก็ดีด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าในอันดับนี้จะมีใครกันบ้างนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น 4 อันดับแต่ว่ามี 5 วงด้วยกัน จากการรายงานเนี่ยจะบอกเป็น top 5 แต่ว่าครั้งนี้เราจะมาพูดเป็นแบบว่าอันดับที่ 4 3 แล้วก็ 2 1 ละกันนะครับ เพราะมันมี 5 วงแต่ว่าอันดับเนี่ยเท่ากันอยู่ 2 วงนั่นเอง เริ่มมาที่อันดับแรกเลยนะครับ เป็นของ Twice ในอันดับที่ 4 กับ Ready to Be นะครับ ยอดทั้งหมดอยู่ที่ 1,700,000 อัลบั้ม และในตอนนี้ Twice เนี่ยก็จะมีการปล่อยเพลงใหม่ออกมาด้วย เดี๋ยวเราตามกันนะครับ เราจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกที เริ่มต่อไปนะครับ อันดับที่ 3 เป็นของ NewJeans นั่นเองในอัลบั้ม Get Up นะครับ มียอด Pre-order ทั้งหมดสูงสุดอยู่ที่ 1,720,000 อัลบั้ม NewJeans เนี่ยก็มาแรงมากๆในตอนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยถ้ามีอะไรเพิ่มเติม เชื่อว่ากระแสจะต้องทวีขึ้นไปมากกว่านี้แน่นอน มากันต่อนะครับกับอันดับที่เท่ากันมี 2 วงอยู่ในอันดับที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ (G)I-DLE นั่นเองนะครับ มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ พุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 2 ด้วยยอดอัลบั้ม 2 นะครับตอนนี้มียอดพรีพุ่งขึ้นมาเป็น 1,800,000 อัลบั้มกันแล้ว คือแบบโหมาแรงมากๆ ทุบสถิติเดิมของตัวเองในอัลบั้มก่อนหน้า I Feel นะครับ ครั้งนี้พุ่งขึ้นมาอีก และก็ยังคงนับต่อด้วย รอดูกันดีกว่านะครับว่า (G)I-DLE เนี่ยจะจบที่เท่าไหร่ อันดับต่อไปเป็นอันดับที่ 2 เหมือนกันอีก 1 วงก็คือ aespa กับ My World นั่นเองนะครับ ที่มียอด 1,800,000 อัลบั้มกับการ Pre-order อัลบั้มของ aespa My World นะครับ ใครซื้ออัลบั้มนี้กันไปแล้วบ้างรายงานตัวกันมาหน่อยนะครับ สุดท้ายเราเดินทางมาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วสำหรับอันดับที่1เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ BLACKPINK กับอัลบั้ม BORN PINK นั่นเองนะครับ มียอด Pre-order ทั้งหมดสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ด้วยยอด 2 ล้านอัลบั้มนะครับ ปังมากๆสำหรับ Queen of K-pop วงนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้อัลบั้มใหม่จะยังไม่มาแต่ว่ายอดอัลบั้มเดิมก็ยังคงเป็นสถิติที่ 1 อยู่สำหรับ BLACKPINK นั่นเองนะครับ กับอัลบั้มเต็ม BORN PINK และทั้งหมดนี้ก็คือยอด Pre-order ของ Girl Group นะครับที่มียอด Pre สูงสุดตลอดกาลหรือว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ Girl Group K-pop นั่นเอง BLACKPINK BORN PINK aespa My World (G)I-DLE 2 NewJeans Get Up และ Twice Ready to Be นะครับ ใครสั่งซื้อ Pre-order อัลบั้มไหนของวงไหนกันมาบ้างนะครับ ก็มารายงานตัวมาคอมเมนต์บอกกันได้ คลิปนี้เอาไว้อัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันยอง